ที่ตู้โหลด LC-1 จะใช้ตู้ไฟเป็นระบบ 3 เฟส มีโหลดรวมคิด demand load ที่ 100%เป็น 26,194 VA แต่เมื่อพิจารณาจากตารางโหลดแล้ว จะเห็นว่าโหลดแต่ละเฟสไม่สมดุลกัน โดยเฟส B มีโหลดน้อยสุด ส่วนเฟส C มีโหลดมากสุด ดังนั้นควรพิจารณาขนาดโหลดจากเฟส C เพราะเป็นเฟสที่มีกระแสสูงสุด และมีโอกาสที่โหลดในเฟสนี้จะเปิดพร้อมกันได้จริง งั้นเรามาหากระแสของทั้งสองค่านี้ก่อน เริ่มจากค่าโหลดรวมทั้งหมด จะเป็นไฟระบบ 3 เฟส กรอกค่าโหลดลงไป 26.194 kVA คลิกโอเค ก็จะได้กระแสออกมาประมาณ 38 แอมป์ ต่อไปหากระแสที่เฟส C เนื่องจากเป็นการหากระแสที่เฟส C เฟสเดียว ก็จะเป็นการคำนวณในระบบ 1 เฟส กรอกค่าโหลดลงไป เป็น 9.858 kVA คลิกโอเค ก็จะได้กระแสออกมาเป็น 43 แอมป์ จากการคำนวณเมื่อพิจารณากระแสของโหลดรวม จะได้ค่าน้อยกว่ากระแสในเฟส C จึงไม่จำเป็นต้องลด demand load รวมลงไปอีก ก็คือไม่ต้องไปทำกระบวนการคำนวณจากตารางวสทให้เสียเวลา เพราะเราจะเอาค่ากระแสของเฟส C มาคำนวณสายป้อนนั่นเอง ไปที่หน้าคำนวณสายป้อน คลิกเปลี่ยนหน่วย เลือกหน่วยเป็นแอมแปร์ กรอกค่าโหลดลงไปเป็น 42.87 แอมป์ เสร็จแล้วคลิก CB ก็จะได้ขนาดเมนเบรกเกอร์ออกมาเป็น 63 แอมป์ เมื่อถึงตรงนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเราคำนวณกระแสเฟส C เป็นแบบ 1 เฟส พอมาคำนวณเมนเบรกเกอร์ทำไมเอามาใช้เป็นกระแส 3 เฟส จากตารางโหลด เราคำนวณกระแสรวมในแต่ละเฟสด้วยสูตรระบบ 1 เฟส เมื่อในเฟส C ได้กระแสสูงสุด เราจะเลือกเบรกเกอร์มาใส่ โดยให้เฟส C มีเบรกเกอร์ใหญ่สุดเฟสเดียว แบบนี้ไม่ได้ เพราะเมนเบรกเกอร์ในระบบ 3 เฟสเป็นแบบ 3 ขั้ว ดังนั้นเมื่อเลือกเบรกเกอร์ให้ครอบคลุมกระแสเฟส C แล้ว เฟสอื่นก็ต้องเป็นเบรกเกอร์ขนาดเดียวกันไปด้วยนั่นเอง นี่จึงเป็นที่มาของการคำนวณแบบ 1 เฟส แต่เลือกเบรกเกอร์เป็น 3 เฟส กลับมาที่โปรแกรม คำนวณต่อ คลิกโอเค ก็จะได้ขนาดสายออกมาเป็นสาย 25 square มิล 4 สาย สายดิน 6 square มิล ทั้งหมดติดตั้งในท่อขนาด 32 มิล